ได้สมาร์ทวอทเท่ๆมาอันหนึ่งครับ เดี๋ยวมารีวิวกันนี้มี
รุ่น
GPS ในตัวด้วยนะครับ รุ่นนี้ชื่อว่า Watch Navi R3 ครับ เป็นสมาร์ทวอทตัวใหม่จากแบรนด์ Aolon มีสายมาให้ 2 สีเลย จอจะเป็น Super AMOLED นะครับ ก็คือจอแก้วสัมผัสง่าย ขนาดตัวเรือนอยู่ที่ 1.43 นิ้วครับ ค่อนข้างใหญ่ใช้ได้สามารถโทรเข้าโทรออกผ่านนาฬิกาได้
สาม
วัดอัตราการเต้นของหัวใจ สายออกกำลังกายน่าจะถูกใจเลยนะครับ โหมดออกกำลังกายเนี่ยมีมาให้เพียบ มี GPS ในตัวด้วยนะครับสำหรับ Watch Navi R3 ระบุตำแหน่งได้เลยครับผ่านแอปพลิเคชัน
ระบุ
ตรวจสอบสภาพอากาศได้ครับตามตำแหน่งที่เราอยู่ได้เลยครับ
เช็ค
เพราะว่าเขามี GPS สอบประสิทธิภาพในการนอนของเราได้ด้วยลึกหลับตื่นแค่ไหนบอกได้หมด
ตรวจ หลับด้วย
Watch Navi R3 เนี่ยมีระบบวัดความดันมาให้ด้วย
เลย
แต่ระบบวัดของนาฬิการุ่นนี้จะไม่เหมือนทั่วๆไปนะครับ
จะ
เป็นตัวเลข 2 หลักแล้วก็มีสถานะบอกตรงนี้ว่าความดันสูงหรือต่ำก็มีสรุปด้านล่างมาให้ด้วยครับ
แล้ว
ก็ค่อนข้างโอเคอยู่มีระบบเข็มทิศบอกทิศทางมาด้วยนะครับวัดระดับความสูงได้วัดความกดอากาศได้น่าจะถูกใจสายลุยเลยนะครับวัดระดับออกซิเจนในเลือดก็ได้สอบรอบเดือนของคุณผู้หญิงก็ยังได้ฟังก์ชันพีดีไซน์ของ
มี วัด ครับ ตรวจ เทียบ
Watch Navi R3 เนี่ยค่อนข้างออกแนวสปอร์ตเลยนะครับขนาดนาฬิกาเนี่ยไม่หนาเกินไปครับ
ครับ
วัสดุค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ มีระบบนาฬิกา Always on Display ด้วยครับ การแจ้งเตือนผ่านนาฬิกาได้ การแจ้งเตือนเนี่ยค่อนข้างเรียลไทม์เลยนะครับ อันนี้ชอบส่วนตัวค่าผ่านแอปได้เลยนะครับ
ตั้ง
ว่าจะให้แจ้งเตือนแอปไหนบ้าง Watch Navi R3 มาพร้อมระบบกันน้ำถึง 3 ATM ใส่ออกกำลังกายโดนฝนโดนน้ำได้สบายๆเขายังมีโหมดไล่น้ำออกจากนาฬิกามาให้ด้วยหานาฬิกาสมาร์ทวอททรงสปอร์ตเท่ๆก็แนะนำเลยนะจอเป็น
แล้ว ถ้า นะครับ
Super AMOLED ครับ เป็นจอแก้วคมชัดกดและยังมี
ง่าย
GPS ระบุตำแหน่งในตัว ใครสนใจก็ไปกดกันได้เลยครับตะกร้าเหลืองซ้ายมือ
ตัว